ไอ้ที่โดนแกล้งเมื่อกี้ ผมเอง ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่โดดเดี่ยว ว่างเปล่า และไร้จุดหมาย จนวันหนึ่ง ผมมาพบว่า ผมชอบถ่ายรูปนะ ชอบถ่ายวิดีโอ ชอบสื่ออารมณ์ผ่านกล้องที่เราถืออยู่ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง ผมเลยมาเรียนที่นี่มั้ง อย่างที่เห็นผมโดนแกล้งมาโดยตลอด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมันก็สนุกดี แต่ต่อจากเนี้ย คือความสนุกที่สุดของผม
ภาพที่ทำให้ฉันไม่รับไม่รู้ถึงวันเวลา ภาพที่ทำให้ฉันอ่อนไหวและลืมไม่กินสุรา ภาพที่ทำให้ฉันไม่รับไม่รู้ถึงวันเวลา ภาพที่ทำให้ฉันไม่เคยสนใจว่ามีเชื้อรา ภาพที่ทำให้ฉันไม่รับไม่รู้ถึงวันเวลา ภาพที่ทำให้ฉันอ่อนไหวและลืมไม่กินสุรา ภาพที่ทำให้ฉันไม่รับไม่รู้ถึงวันเวลา ภาพที่ทำให้ฉันไม่เคยสนใจว่ามีเชื้อรา ผ่านคืนที่เงียบเหงา และวันที่ว่างเปล่า เป็นวันไร้สมอง ในคืนไร้ขอบเขต มีเรื่องต้องปวดร้าว มีใครไม่เคยเจอ ในวันที่พลั้งเผลอ ไม่เจอไม่เข้าใจ